สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมช่องรถ SUV รถครอบครัวมือสองคัดเกรดนะครับผมทุกคนทุกท่านเลยนะสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ในส่วนของสาขาสำนักงานที่ สอง นั่นเองนะครับผมนะและวันนี้นะครับอยู่กับผมปาแปงเพชรยนต์เช่นเคยนะครับผมนะเราอยู่กับเจ้า Toyota CH-R นะครับผมนะต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นคอนเป็นคันที่ค่อนข้างพิเศษเลยนะครับราคาเนี่ยไม่ถึง ห้าแสน บาทนะพี่ๆได้ขับ Toyota CH-R กันแล้วนะครับผมนะและที่สำคัญนะครับเป็นปี สองพันสิบแปด ด้วยนะเป็นปีที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับผมนะสำหรับพี่ๆคนไหนเนาะที่สนใจนะครับผมรถ SUV สไตล์คูเป้แบบนี้นะผมบอกเลยนะคันนี้เนี่ยห้ามพลาดนะครับผมนะเพราะว่าราคาถูกแล้วนะครับผมเลขไมล์เนี่ยแสนนิดๆเท่านั้นเองนะนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด entry นะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นนะแต่ว่าฟังก์ชันออปชันของเขาเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับผมนะถือว่าคุ้มค่าเกินราคาไปเยอะเลยนะครับผมและที่สำคัญนะสำหรับสำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเบิกยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะครับผมนะเบิกของใหม่ให้ด้วยนะนะก็พี่ๆคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวรอรับ ชมนะครับให้จบคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเป็นทางการนะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเนาะรถ SUV นะครับมือสองสภาพสวยคัดเกรดสักคันหนึ่งนะครับผมนะมีมาแนะนำนะครับผมวันนี้เนี่ยเป็นคิวของ Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด entry นะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบแปด นะเลขไมล์ของเขานะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมมาพร้อมกับราคานะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะถือว่าราคาถูกมากนะครับผมนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนไม่เกินไม่เกิน เก้าพัน นะตีว่าประมาณสัก แปดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะพี่ๆได้รถสภาพสวยแบบนี้นะครับไปใช้งานกันแล้วนะนะครับผมพาไปดูเนาะในส่วนของด้านข้างนะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะถือว่าสวยงามนะครับผมไฟหน้าของเขาเนี่ยได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะไฟ daytime running light ก็มีมาให้เช่นกันนะครับผมในส่วนของด้านหน้านะเซ็นเซอร์มีมาให้ถึงสี่จุดกันเลยทีเดียวนะพี่ๆคนไหนนะครับที่ คิดว่ารถคันนี้นะเหมาะกับครอบครัวนะก็จับจองกันได้เลยนะครับผมนะ นะครับสามารถนั่งได้ถึงห้าที่นั่งนะเป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นอเนกประสงค์กันเลยทีเดียวนะครับผมสามารถที่จะเปิดฝาด้านท้ายนะครับผมนะฝาท้ายเนี่ยเปิดขึ้นมาเนาะใส่ของ ได้อีกเพียบเลยนะครับผมเป็นรถเอ่อแฮชแบ็กนั่นเองนะสำหรับคันนี้นะครับผม เอ่อ ดีไซน์ของเขานะครับรูปทรงของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะนะครับไม่เหมือนรถทั่วไปนะนี่นะครับทรงของเขาจะเป็นตัวคูเป้แบบนี้นะพี่ๆคนไหนสนใจรถทรงสปอร์ตนะคันนี้เนี่ยจัดได้จัดเลยนะเดี๋ยวผมพาไปรับชมเนาะในส่วนของด้านในนะครับแต่ก่อนจะไปนิดนึงนะผมชี้ให้ดูตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับมีลักยิ้มอยู่นิดนึงนะอยู่ตรงนี้ นะเป็นลักยิ้มอยู่นิดนึงนะครับ ทำไมเอ่อพี่ๆสงสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเอ่อรถถึงมาจอดตรงนี้ได้นะครับทั้งที่ทั้งทั้งที่มีลักยิ้มทำไมถึงไม่แก้กันก่อนใช่ไหมครับ ก็คืออย่างนี้ครับสำหรับคันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นสีขาวใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการเอาไปทำสีเนี่ยสีมันอาจจะเพี้ยนได้ง่ายๆนะครับเนื่องด้วยสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ทำได้ยากมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันไหนเนาะที่พี่ๆรับรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้นะครับทีมงานช่างนะครับเขามาทำการ ดึงขึ้นให้นะครับผมพี่ๆจะได้เห็นเนาะว่าตรงนี้เนี่ยมีการแก้ไขมานะครับผมเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับคันนี้ก็มีแค่จุดนี้นะครับที่ต้องทำการแก้ไขเนาะนอกนั้นก็ สะอาดสวยงามไม่มีบุบไม่มียุบนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับในส่วนด้านท้ายกันต่อดีกว่านะคันนี้นะครับเดี๋ยวผมก่อนจะไปเนาะก่อนจะไปด้านท้าย ในส่วนของล้อนะครับของเขาเนี่ยเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วเนาะมาพร้อมกับยางนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะซึ่งผมจะทำการเบิกให้อย่างแน่นอนนะครับผมใหม่ทั้งสี่เส้นนะ ก็มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับนี่ผมบอกแล้วนะด้านท้ายของเขานะครับดูไม่เหมือนใครเลยนะด้านบนสปอยเลอร์มีมาให้นะครับผมพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะแล้วก็ในส่วนของเอ่อวิทยุนะครับสัญญาณวิทยุเนี่ยเป็นแบบ shark fin มาให้เรียบร้อยนะกระจกด้านหลังนะครับลาดลงแบบนี้นะดูทรงสปอร์ตมากๆนะครับผมฝาท้ายต่างๆเนาะ นะครับเอ่อด้านท้ายนะครับมีตัว เซ็นเซอร์นะครับมาให้อีกสองตำแหน่งนะก็ใช้งานกันนะครับได้แบบไม่ต้องกังวลเลยนะเวลาเราถอยเข้าถอยออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะมันจะเตือนเราได้นะครับผมก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับนะสำหรับพี่ๆคนไหนเนาะที่แบบว่าเอ่อมัน แบบว่ามันมองลำบากมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ฟังเสียงเตือนเนี่ยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะอ่ะ ก่อนจะไปด้านหน้าเนี่ยผมเปิดให้ดู ด้านหลังตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับนี่เขามีกล้องมาให้นะนี่กล้องกล้องด้านหลังนะครับมุมมองของเขาเนี่ยมีให้ถึงสามมุมมองกันเลยทีเดียวนะสำหรับ การมองตรงหน้าจอนะครับผมนะ นี่นะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับนะเวลาเราเปิดฝาท้ายมาเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะผมบอกเลยนะประมาณสัก สี่ถึงห้า ใบเนี่ยเต็มๆได้เลยนะและถ้าเกิดว่าเราพับเบาะลงไปนะครับ หกสิบ สี่สิบ นะก็จุของได้เพิ่มอีกเยอะเลยนะ อ่ะมาต่อกันนะครับในส่วนของด้านข้างในฝั่งของเอ่อคนขับกันบ้างนะนี่ผมเปิดให้ดูภายในเลยดีกว่า ภายในของเขานะครับนี่จะเป็นประมาณนี้นะด้านข้างสวยๆแบบนี้นะครับผมปุ่ม การใช้งานนะครับตรงนี้เนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วก็ปรับพับกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะเขามีให้แต่สิ่งที่เขาขาดหายไปนั่นก็คือนี่ครับผม push start นั่นเองนะสำหรับ push start คันนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่มีมาให้นะครับแต่ในส่วนของพวงมาลัยหุ้มหนังต่างๆนะครับผม multifunction ต่างๆเนี่ยเขามีมาให้เรียบร้อยนะจอกลาง touch screen นะครับเชื่อมต่อมือถือเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเป็นกล้องมองหลังได้ด้วยนะก็มีมาให้ในตัวเลยนะแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้แล้วก็มีโหมด sequential shift นะครับผมก็คือโหมดเป็นนวลนั่นเองนะครับบวกลบได้ตาม ที่พี่ๆต้องการกันเลยนะแล้วก็ ตัว เบรกมือนะครับไฟฟ้านี่มีมาให้ใช้งานกันแล้วนะเบรกมือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ออโต้โฮก็มีให้นะครับผม traction control ต่างๆนะปิดเปิดได้จากตรงนี้เลยนะคันนี้นะครับภายในของเขาเนี่ยเป็นโทนสีดำนะมาพร้อมกับเบาะผ้าแบบนี้นะครับผมนะ นี่นะครับสภาพเบาะของเขาเนี่ยถือว่าสวยอยู่นะสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมนะมีแก้แค่จุดเดียวนะที่เป็นลักยิ้มตรงด้านข้างนะครับตรงฝั่งผู้โดยสารนั่นเองนะก็ประมาณนั้นนะครับผมที่มีต้องแก้นะในส่วนของสีที่ผมให้ดูนะ นี่ อันนี้คือสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนะไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนไม่มีถอดสักชิ้นเลยนะครับไม่มีถอดไปทำสีสักชิ้นเลยนะสำหรับคันนี้นะครับนี่ให้ดูความเงางามนะครับความเป็นมุกของคันนี้นะนะครับสภาพสวยมากนะบอกได้เลยนะสภาพสวยจริงๆคันนี้นะครับผมในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะพี่ๆนะครับผมได้รถที่เอ่อเขาเรียกได้ว่าทรง มีเอกลักษณ์แบบนี้ไปใช้งานกันนะอันนี้คือด้านหลังนะครับผมนะ ด้านหลังเนี่ยมุมมองของเขาจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับด้วยความที่กระจกนะครับตรงด้านข้างของเขาเนี่ยขึ้นไปสูงแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผู้โดยสารนั่งนะครับผมก็ มันจะไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่นะอันนี้ต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับมันจะไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่นะ นะก็ถ้าเอาให้เหมาะจริงๆนะเหมาะสำหรับเอ่อแบบว่า นั่งกันสองคนหรือว่าสำหรับด้านหลังเนี่ยขอไปสักหนึ่งถึงสองคนนะมันจะได้แบบว่าไม่อึดอัดนะครับจะได้ไม่อึดอัดเนาะ นะ นะครับภายนอกก็ประมาณนี้ภายในก็ประมาณนี้นะที่ให้ดูกันไปนะครับคันนี้เนี่ย ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพันห้าร้อย เนาะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผม หนึ่งจุดแปด entry นะ CH-R หนึ่งจุดแปด entry นะครับผม พี่ๆคนไหนเนาะที่สนใจนะครับสามารถซื้อสดนะเรามีบริการนะครับส่งรถให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะถ้าเกิดว่าพี่ๆนะครับไม่สะดวกนะครับในการเข้ามารับรถนะครับที่บริษัทเนาะหรือว่า จัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับเรามีบริการเนาะจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะ ดังนั้นนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับผมบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะครับและมีบริการส่งรถให้ถึงบ้านกันด้วยนะครับผมนะพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของคันนี้นะหรือว่าอยากได้รายละเอียดนะครับของคันคันไหนที่พี่ๆกำลังสนใจอยู่นะครับ ทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะผมใส่เบอร์โทรนะครับที่สามารถ add ไลน์ได้เนาะแปะไว้ตรงด้านล่างของคลิปนี้ให้นะครับผมนะแล้วก็ add มานะครับผมนะก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมนะฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเลือกรถนะครับรุ่นที่เจ๋งๆนะรุ่นที่เหมาะนะครับกับรถครอบครัวเนาะมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ